สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกับนาย peanut gamers กันอีกแล้วนะครับ เรามาอยู่ในเกม The Battle Cat จ้า วันนี้เราจะพามาลุย ด่านคอสมอสด่านที่ 2 กันนะครับ ไปกันเลยครับ ก่อนอื่นเทศกาล 777 ครับกำลังมาครับ เปิดตู้ไปก่อนครับ ดอกแรกจัดไป 777 กระป๋องครับ เราไปดู ดอกที่ 2 กันครับ จะได้เท่าไหร่กัน โอ้ได้น้องเชอรี่ครับ จัดมาอีก 103 กระป๋องครับ รวมแล้วเป็น 880 กระป๋องนะครับ แล้วก็ ตอนนี้มีการลดราคานะครับ ของแมว special ครับ เหลือ 750 ครับ ไปแล้วครับ 11 ตัว ได้ตัวแรนะครับ เป็นวิวแคท แล้วก็ล็อกเกอร์แคทครับ เป็นวิสแคทครับ แล้วก็เวทเวทแคทครับผม แล้วก็โรมิโอแคทครับ เอาจูเลียตแคทครับ แล้วบัตรหลวงครับ บิชอปแคท แล้วก็เมอร์เมดแคทครับ โอ้ได้ uber rare ไปอีกหนึ่งตัวครับ เป็นซานาดะยูกิมุระครับ คันสลิงเกอร์แคทครับ แล้วก็แมวจุลศิษย์ครับ ได้ uber rare ตัวที่ 2 ครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ11ใบครับ เรียบร้อยครับ เรามาดูในตู้กันดีกว่าครับ จัด uber rare ไปครับ 2 ตัวครับ เป็นแมวใหม่นะครับซานาดะยูกิมุระครับ กับ Mighty Recon Cop ครับ เป็นแมวใหม่เหมือนกันครับ สาเปิดตู้ตาฟ้าครับแต่ยังไม่ได้ตาฟ้าครับ อันนี้จูเลียตแคทครับเป็นระดับ super rare ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้ครับ ที่เหลือเป็นระดับ rare ครับ ตัวนี้อัพเต็มแล้วครับ ชิวแคทครับ บาทหลวงก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ วิชแคทไม่ได้ใช้เลยครับ Jurassic Cat ครับตัวนี้ปราบเมนทัลโดยเฉพาะครับ แล้วก็ Rocker Cat ครับ กลายเป็น Ramen Cat ครับผม Cat Gunslinger ครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับแต่ใช้ปรับสีดำครับ แล้วก็ Welterweight Cat ครับ ตัวนี้ใช้ปรับซอมบี้นะครับซึ่งไม่ค่อยได้ใช้ครับ Mercat ตอนนี้เราอัพเต็มแล้วครับ เป็น Commando Cat ครับผม หมดแค่นี้ครับเราจัดตู้ Red Buster ไป อีกหนึ่งเซตครับ จัดไปเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับ ไป super rare ครับ Jurassic Cat อีกแล้ว แล้วก็ Gardener Cat ครับ แล้วก็ Rover Cat ครับผม ตัวนี้ Ice Cat ครับ โอ้เป็นระดับ super rare ครับ ตัวนี้เป็น List Cat นะครับ เป็นตัวใหม่ที่ยังไม่มีครับ แล้วก็ Wild Cat ครับ ได้ Uber Super Rare มาอีกหนึ่งตัวครับเป็นตัวใหม่นะครับน้องกระตุย The White Rabbit ครับ เป็นระดับ super rare ครับ Nurse Cat ครับ เอา Fat Man Cat Job ครับ ยังไม่มีนะครับตัวนี้ก็ระดับ super rare ครับ เป็น Gold Cat ครับได้ตัวใหม่มาเพียบเลยครับตัวนี้ Thor Cat ครับ ระดับ rare เอา Viking Cat ครับ แต่ XP มาอีก1 ล้านครับแล้วก็ Cat Eye Dark มาอีก1อันครับ แล้วก็ Lucky Ticket มาอีก11นะอันครับผม ยังไม่ได้ตาฟ้านะครับ เราไปลุยด่าน คอสมอสที่2นะครับ วันนี้กะว่าสัก2ด่านก็น่าจะพอครับ ไม่มีอะไรแปลกใหม่ครับแค่อึดขึ้นครับทั้งจระเข้ทั้งผีเสื้อครับ ไปแล้วครับ ปลาหมุดเรา บินไปแล้วเหมือนกันครับขึ้นหวันไปแล้วครับ คนสีฟ้าครับเอเลี่ยนครับ อึดอยู่ครับพอถ้าเป็นปกติตายไปแล้วครับ โอ้เริ่มโจมตีฐานแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไปมาอีกหนึ่งรอบครับ วันนี้เราจะมาผ่านด่านนี้กันครับ สเต็ปเดิมครับ รอบนี้เราปล่อยอูรูรันไปครับ ดูเหมือนจะได้ผลครับ ศัตรูเข้าไม่ถึงตัวครับ ลิงบาเลียออกมาแล้วครับ บาเลียแตกไปแล้วครับ แล้วก็กระเด็นไปครับ แค่ knockback นะครับ ยังไม่ถึงกับตาย อ้าวอูรูรันเรายังอยู่นะครับ แต่ก็เริ่ม knockback แล้วครับ ยิง knockback ไปอีกหนึ่งทีครับ เริ่มไหลครับ ปล่อยวางหมุดไปครับ ถึงหน้าบ้านเราแล้ว ลิงออกมาสองตัวเลยครับ เอ้าบาหมุดเราไปซะแล้ว อย่างดีที่ว่าอุลูรันยังอยู่นะครับ ยังอึดอยู่ครับ เอาอุลูรันเราก็ไปครับ ยิง ปืนใหญ่ไปอีกรอบครับ เริ่มโจมตีฐานแล้วครับ รอบนี้นานกว่ารอบที่แล้วครับ เริ่มโจมตีบ้านเราแล้วครับ เรียบร้อยครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้นาย peanut gamers ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย